ที่ลพบุรีสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.ลพบุรีจัดอบรมความรู้ด้านการประกันภัยโครงการสร้างความตระหนักและเข้าถึงการประกันภัยของประชาชนประจำปี 2564 ณ ศูนย์ไก่เกลี่ยข้อพิพาทตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเมื่อเวลา 9 นาฬิกาในวันที่ 28 ตุลาคม 2564 สำนักงานคณะกรรมการการกำกับดูแลและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ได้จัดโครงการอบรมความรู้ด้านประกันภัยโครงการสร้างความตระหนักและเข้าถึงการประกันภัยของประชาชนประจำปี 2564 โดยมีนายภัทราวุฒิสอนสวัสดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.ลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรม ความรู้ด้านประกันภัยโครงการสร้างความตระหนักและเข้าถึงการประกันภัยของประชาชนการจัดการอบรมในครั้งนี้ได้มีผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วยผู้นำชุมชนท้องถิ่นจำนวน 50 คนนักวิชาการนางสาวพินทิพย์มโนขึงและผู้เชี่ยวชาญนางสาวปวีณาสุขสรุง และบรรยายเรื่องทรัพย์สินและหนี้สินที่ขายทอดตลาดและยึดทรัพย์ที่เป็นกฎหมายสำคัญโดยศูนย์ไกล่เกลี่ยบังคับคดีจังหวัดลพบุรี โดยวิทยากรตัวคูณบังคับคดี นางณัฐฐาพรสิงห์คุณาทั้งนี้ได้เน้นความรู้ความเข้าใจเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของการทำประกันภัยพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถปีพุทธศักราช 2535 และกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนอกจากนี้ยังมีเรื่องการประกันอุบัติเหตุรายย่อยไมโครอินชัวรันซ์และบทบาทหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยอีกด้วยนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน